GeForce GTX หนึ่งหกหกศูนย์ Super งานจาก Gigabyte WindForce OC ต่อไฟเพิ่ม แปด พิน พินทองสวย ผล test ออกมาโอเค โอ ซี Edition มีกล่อง จี ดี ดี อาร์ หก Direct สิบสอง ใส่เข้าไปในกล่องก่อน กล่องก็เป็นบล็อกโฟม ที่เนื้อแน่น บีบบีบนี่แข็งแรง ใส่เข้าไปแบบนี้ จะพอดีมาก แทบจะใส่อะไรเพิ่มเติมไม่ได้เลย เพราะจะปิดไม่ได้ แต่เราก็จะใส่ใบใหญ่ไปครับพอดิบพอดี ซีลสักนิด เพียงเล็กน้อย ผมว่านะ ผมเล่น Clockwork มาเนี่ย หลายเกมแล้ว ผมคิดไปคิดมานะชีวากาศจริงๆอ่ะเป็นข้อดีเลย แต่ถ้าเจอตัว spam skill แรงๆ ในช่วงต้นเกม ชีวากาศมันบวก stat น้อย มันไปบวกเกราะเยอะ แต่เวทมันแรงใช่ไหม พอไปออกกันเวทใช่ไหม ก็โดนตีกายภาพแรงอีก มันต้องออกของตามสถานการณ์อ่ะใช่ แต่ผมมองว่าส่วนมากสถานการณ์แม่งจะคล้ายๆกันเสมอ ฝั่งนู้นจะต้องเอาตัว spam skill มาเสมอ นอกจากมันจะแบบนัวจริงๆ เอาเอาจักรนอสมาซับอย่างเงี้ย อย่างพี่ตีทำก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ก็จะเป็นกายภาพเลย ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นไมเดนมาซับเนี่ย นี่คือเรื่อง .A นะครับ .A หวังจะขึ้นแรงเหมือนตามหาวันพีซอะหวังจะขึ้นแรงก็หวังเล่นๆแล้วนะตอนนี้ เพราะว่า หวังมานานแล้ว คราวนี้ผมก็คิดเลยหนึ่งเลย stat ต้องดี stat เนี่ยคืออาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเรื่องจำนวนเลือดในการรับการ trade damage ทั้งกายภาพและเวทในสถานะ offlane นะ โล่บล็อกจริงๆ ไม่ได้บวก damage ไม่ได้บวกตี แต่บวกกันกายภาพได้ดี และยังให้เลือดอีกตั้ง สองร้อยห้าสิบ ในการรับอะไรก็ได้ทั้ง skill หรืออะไรก็ได้ ไม่ตายในช็อตเดียวได้ คือยื้อได้ ยื้อได้เพื่อนมา เพื่อนได้ลุย เพื่อนได้สนุก เรารับไปหลายอย่างแล้ว เพื่อนก็จะมีโอกาสได้ทำ damage นี่คือความคิดผมในตอนนี้ แม้ผมจะมองว่ามันสำคัญมาก ชีวากาศผมอาจจะออกทีหลังละสำหรับการตัดเลือดไม่ให้เลือดมันรี ผมว่าเผลอเวทเวสเซลยังเป็นตัวเลือกที่ แต่ว่ามันต้องเก็บชาร์จอย่างเวสเซลอะเป็นตัวเลือกที่ดีมากนะเวสเซลช่วยได้แบบโคตรดี ตัดเยอะกว่าด้วย แต่นั่นแหละครับ ของที่มีคุณค่าในการเลือกใช้ก็จะมีชาร์จ อาทิเช่น Magic Wand Magic Stick มีคุณค่าที่ดีมาก แลกมากับการที่คุณต้องกดให้ถูกจังหวะ ก็คือเขาก็เอาเรื่องของระบบ skill play ทั้งทางมือและทางความคิด ทางมือก็เป็น reflex ทางความคิดก็คือมันสมอง ว่ามีชาร์จเท่านี้คุณจะ fight ตรงนี้คุณจะกดมันมันในเวลานี้มันจะเด้งเลือดกับ mana ของคุณให้คุณในช่วงเวลานั้น แสดงว่าเขาให้คุณค่ากับสิ่งที่ต้องกดในจำนวนที่มีชาร์จ และไม่มีชาร์จ เอ่อ อย่าง Blade Mail ไม่มีชาร์จก็ต้องกดให้พอดีถูกไหม แต่ Blade Mail แก้ง่ายไปหน่อย ถ้าเป็นตัวที่ เอ่อ ไม่ได้ใช้ skill แบบไถไปเลย ใน rank สูงๆที่ไปเจอมาเนี่ย Blade Mail เนี่ยเปิดปุ๊บเขายิงเพื่อนเลย เขาเปลี่ยนเป้าหมายกันทันที ที่เจอนะ เขาไม่มานั่งยิง Blade Mail หรอก แต่จะมีตัวประเภทที่มันหยุดหยุดการโจมตี Blade Mail ไม่ได้เลย หนึ่ง Invoker ลงอุกกาบาต อันเนี้ยเปิด Blade Mail เดินไถไปเลย ถูกไหม มันหยุดอุกกาบาตไม่ได้แล้วมันโยนมาแล้วอ่ะ นอกจากมันจะหาทางแก้อย่างอื่น สอง Wind Ranger ซึ่งถ้าเราเดินเดินเดินเข้าไปให้เขายิง ถ้าเขาเป็นงานเขาจะรีบวิ่งด้วย skill วิ่งเร็วอยู่แล้วอ่ะ วิ่งหนีจาก Blade Mail ออกไป ก็ทำให้เขาเข้าไฟไม่ได้ และถ้าเขาเป็นงานจัดๆ เขาก็จะเปลี่ยนเป้าหมายทันที ไม่เอาตัวคนที่มี Blade Mail หรือรอให้มันเปิด Blade Mail ก่อนแล้วค่อยกด แต่ตามหลักอ่ะ การวิ่งออกไปอ่ะ เพียง ห้าจุดห้า วิเขาก็วิ่งกลับเข้ามา skill ที่เขาใช้อ่ะ ยิงรัวๆ มันยังไม่หมด มันยังยิงต่อได้เลย ทั้งๆที่ Blade Mail หมดไปแล้ว ที่เจอมานะ เจอมาจากประสบการณ์ส่วนตัวนะ มุดวิ่งมาเลย วิ่งมา วิ่งงี้ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ยิงใส่ ปั๊บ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  เอ้ย เปิด Blade Mail ขึ้นมา ฮึบ มันหยุด มันวิ่งหนีออกไป แล้ววิ่งตามมันไม่ทัน นับไป ห้าจุดห้า วิ มันวิ่งกลับมา ที่เหลือคือทีมละ team fight และจังหวะ ถ้าเพื่อนมาแล้วเพื่อนเป็นรับรอง ไอ้ Windranger ก็อาจจะไม่ได้ยิง และโดนจัดการ แต่ตอนนี้ผมมีทีมโหดแล้ว รอรับชมในคลิปล่าสุดได้เลยนะครับ คลิปนี้เสร็จแล้ว ขอบคุณมากนะจ๊ะ